หวัดดีสบายดีทุกคน ทุกคนมากินตำยอนำเฮาทุกคน ตำหมูยอ เห็นบ่พี่น้อง มาเด้อเพื่อนๆ มากินตำหมูยอนำเฮาเด้อ เบิ่งแน่พี่น้อง ข้าวปุ้น ผักพี่น้อง แคบหมู ตำหมูยอพี่น้อง อยากกินตำหมูยอก็เลยลุยเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย <laughs> อยากกินเผ็ดๆนะ เฮาก็เลยจัดการซะอันนั้นเลย ใส่พริกซะสมใจพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมากินนำเฮาเด้อ ตำหมูยอ ตำหมูยอใส่กะปิพี่น้อง ตำหมูยอใส่กะปิ กะปิ กะปิ พี่น้องจ๋า มาพี่น้องมากินนำเฮา ตำหมูยอ ตำหมูยอ <laughs> มาเด้อทุกคน มากินตำหมูยอนำเฮาเด้อ ตำหมูยอพี่น้อง ตำหมูยอ ตำหมูยอพี่น้องจ๋า พี่น้องเท่านี้เด้อ เฮาไปก่อนเด้อ หวัดดีสบายดีเด้อทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย สบายดี บาย <laughs> ไปแล้วพี่น้อง สิกินก่อน หิวแล้วพี่น้อง น้ำลายไหลเลย บ๊ายบาย